รู้สึกว่าเราอยากให้เขาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะได้มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะรอยยิ้มหรือว่าอะไรก็ตามมันคือการทำให้ตัวเขาอะค่ะมีความมั่นใจมากขึ้นใช่
เออแสดงว่าเขาก็ตั้งใจอยากจะทำอยู่แล้ว
ใช่ใช่เขาตั้งใจอยากจะทำอยู่แล้วแล้วก็ประจวบเหมาะพอดีแล้วมาจริงๆใช
เออ่ เป็นไงล่ะพอได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากคุณหมอไปเลยแล้วแบบ
เมื่อกี้คือถามหมอใหญ่เลยผมต้องทำฟันตรงไหนก่อนไหมครับแล้วผมจะต้องดีไซน์เป็นสีประมาณไหนครับเนี่ยแอบถามหมอไม่หยุดเลยเมื่อกี้เนี้ยสะกิดหมอใหญ่เลยอะ
เป็นเซอร์ไพรส์จริงๆใช่ไหมไม่รู้ตัว
ไม่คืออันเนี้ยเขา plan จริงๆเขา plan จริงๆแล้วคือไอ้วีเนียเนี่ยก็คือเขาอะติดต่อมาเนาะเขาก็บอกว่าแบบเอ้ยอยากให้แฟนกวางมาลองทำวีเนียดูไหมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือเซอร์ไพรส์จริงๆว่าทางคลินิกคือ
อ๋อ คุณหมอให้เลย
ใช่คุณหมอให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เลิก
ตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบปรึกษาก่อนอะไรเงี้ย
เออ
การทำฟันกับผู้ชายอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเอ้ยอาจจะไม่ get เลยแต่ของเราแบบ
นะ
present นิดนึงได้ไหมคะ
คืออยากจะบอกว่าการทำฟันกับผู้ชายมันก็เป็นของคู่กันนะคะอยากจะบอกว่าการทำฟันมันคือบุคลิกภาพเหมือนเวลากวางทำเอเจนซี่ศัลยกรรมเนาะก็จะมีลูกค้าผู้ชายเนี่ยไปผ่าตัดศัลยกรรมค่อนข้างเยอะแต่เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายทำหน้าจะถูกพูดว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวกวางไม่เลยรวมถึงการทำฟันด้วยมันคือการทำฟันมันคือทำให้ตัวเรามั่นใจขึ้นมันคือบุคลิกภาพบางทีแบบผู้ชายหน้าหล่อมากพูดมาแบบปากเหม็นเราก็ต้องแบบเธอพักก่อนเธอขออยู่ห่างเราประมาณ2 เมตรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีประสบการณ์เหรอ
มี
นี่
เหรอ
<laughs> มันมีจริงๆเพราะฉะนั้นมันคือภาพลักษณ์ภาพพจน์เพราะฉะนั้นการทำฟันหรือว่าการดูแลช่องปากกวางคิดว่ามันสำคัญมาก
เออ
อ่ะกวางขอย้อนกลับไปวันที่เราถูกขอแต่งงาน
ๆใช่
ถูกขอแต่งงานมันความรู้สึกไหนที่
moment ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
สวิตเซอร์แลนด์เนา
สวิตเซอร์แลนด์นะ
สวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำให้เน
ะ
โอ้
าะคือปกตินางเป็นคนเก็บความลับอะไรไม่อยู่แล้วก็คือโป๊ะทุกอย่างก็อย่างที่เล่าไปก็คือไม่ว่าจะสถานที่หรืออะไรอะไรเงี้ยคือแบบปกติอะเพื่อนกวางอะมีกวางมีเพื่อนสนิทในชีวิตไม่กี่คนแล้วก็ให้เพื่อนกวางโทรมาล็อบบี้ไว้บอกว่าเฮ้ยให้เอากวางไปอีกห้องนึงหน่อยกวางบอกว่ามึงโทรมามึงแป๊บนึงกูกินข้าวกับแฟนอยู่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแฟนกูว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเวลากินข้าวเขาชอบให้แบบใช้ moment อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย นางก็แบบพูดมาเลยมัมมี่ขึ้นไปไปถ้าเพื่อนบอกให้ไปก็ไปสิ
จังหวะนั้นเราเอ๊ะไหมเราเอ๊ะไหมว่าแบบมันต้องมี
เอะ
มันแปลกมันแปลก
อะไร
แล้วนางไม่แตะข้าวเลย
อะไรหมีมาไล่
เออ
นางกดโทรศัพท์ตลอดเวลาคือกินข้าวกันสองคนแต่ไม่พูดต่อหน้ากันอะไม่พูดกันอะเราก็แบบมันเป็นอะไรวะ
ดูผิดสงสัยอย่างเงี้ยเหรอ
สงสัยรู้สึกว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันใช่มันใช่มันใช่วันเนี้ยต้องวันนี้แน่เลยเพราะว่าอยู่ดีมาจัดดอกไม้ทำเป็นแบบดินเนอร์กันสองคนมันไม่ใช่ปกติแล้ว
แสดงว่าวันนั้น
เออ
ใช่
เราก็สวยพร้อมเลยใช่ไหม
จริงๆวันนั้นก็อยากจะสวยให้พร้อมแต่ฝนมันตก ผมที่มวยไว้ตั้งแต่เช้าม้วนไว้เนี่ยค่ะรีบ
รีบหมดเลย
รีบโดนฝนก็คือผมก็คือแบบลู่หมดเลยแต่ว่าก็นางก็น่ารักก็เป็นโป๊อะไรที่มันตลกตลกดีออกมาก็รู้สึกว่าเออประทับใจว่าเอออย่างน้อยเขาแบบตั้งใจทำให้เราอะไรเงี้ยใช่
อะไรที่เราตัดสินใจแบบ say yes ในวันนั้นเลยที่แบบเออฉันพร้อมแล้วเป็นเจ้าสาว
โทษนะที่ทำให้ลำบาก
ใช่ชีพูดคำนี้จริงๆชีไม่เตรียมคำพูดอะไรไปเลยแล้วชีก็บอกว่าขอโทษนะที่ทำให้ชีวิตหม่ามี้ลำบากแต่ต่อไปนี้ปะปีจะพยายามมากขึ้นกวางก็แบบ อะไรก่อน <laughs> แล้วหลังจากนั้นนางก็ไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว
แบงค์เลย
หูดับเลย
หูดับ มันตื่นเต้นจริงๆนะ moment ที่โดนขออ่ะคือตอนนั้นคือ สั่งตัวเองในสมองว่าห้ามพูดอะไรนอกจากคำว่า ค่ะ yes ได้เลยค่ะห้ามพูดคำอื่นนอกจากนี้เพราะว่าตอนนั้นสติมันลอยแล้วมันไม่รู้จริงๆอ่ะคือขนาดเตรียมใจมาแล้วว่าเอ้ยฉันจะต้องโดนขอเร็วๆนี้เพราะมันก็มีทรายมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะก็พูดเรื่องแต่งงานด้วยกันมาตลอดแต่แบบสั่งโน้ตตัวเองในสมองว่าเธอต้องห้ามพูดว่าแบบไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยห้ามมีมาเด็ดขาดต้อง yes อย่างเดียวใช่
มันเบลอร์ไปเลยเหรอ
เบลอมันเบลอจริงๆมันเหมือนคนแบบโดนช็อตแล้วทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
แต่เฮาก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ใช่ เฮาก็พูดไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่รู้
แล้วสรุปใครฟังใคร
เรามาดึงสติกลับตอนไหน
กวางแล้วกวางก็เลยมาดูในคลิปถึงรู้ว่าเฮาพูดอะไรแล้วถึงรู้ว่าตัวเองพูดอะไร
แล้วพูดว่าอะไรคะ
อะไรนะคะ
พูดว่าอะไรเอ่ย
ที่เฮาพูดเนี่ยขอโทษที่ทำให้ชีวิตเธอลำบาก
แล้วเราตอบกลับไปยังไงตอนนั้น
Yes
ได้ค่ะ
ความลำบากค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้มาติดมาต่อแต่ได้ก่อน
ชอบลำบากค่ะ ชอบลำบากค่ะ
แล้วที่เออเราชอบเขาตรงไหน
ใช่เป็นไงเขาพิสูจน์ตัวเองยังไง
คือหลายๆข่าวก็ออกไปเนาะว่าเขาเป็นไฮโซเขาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะบอกว่าจริงๆเขาเป็นผู้ชายติดดินมากเขาเป็นแบบเด็กต่างจังหวัดง่ายๆเหมือนเราเราก็มาจากเด็กต่างจังหวัดแบบหาเงินมาด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็เป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนชัดเจนแล้วก็ไม่ค่อยมีความลับลับลมคมในอะไรกับเรามีอะไรคุยกันได้ทุกเรื่องกวางก็เลยรู้สึกว่าบางทีความสบายใจมันคือการตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตคู่ ก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างหาได้ยากมากๆในชีวิตที่เราแบบมีแฟนมาหลายๆคนเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะต้องเป็นคนนี้แหละ ถ้าเป็นคนอื่นมาขอเราก็คงไม่เซเยสไวขนาดเนี้ยอันนี้เขายังพูดไม่จบเลยแล้วเขาได้ก่อนขาดเลยใช่
อย่างกับตัวกวางอย่างกับตัวกวางอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงแล้วตัวเขาเป็นคนขี้อายแบบเนี้ยมันปรับตัวตรงนี้ยากไหม
คือจริงๆอย่างตัวเขาอะถ้าเกิดสมมติว่าแบบเหมือนเอามายืนอย่างเงี้ยด้วยอะเขาก็ยืนได้แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรเขากลัวว่าเขาพูดอะไรออกไปออกสื่อแล้วเขาจะพูดผิดหรือเปล่าพูดถูกหรือเปล่าคือเขาคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รับมือได้เหมือนเราอย่างเราเราเจอสื่อตลอดเวลาเราอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็น10 ปีแล้วเนาะเราก็พูดได้ทุกอย่างไงว่าอะไรมันควรพูดอะไรไม่ควรพูดแต่สมัยนี้มันก็พูดได้หมดแหละมันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่ต้องมาแอบแอกันหมดแล้วเราคุยกันได้หมดอะไรอย่างเงี้ยใช่
อัปเดตงานแต่งบ้าง
แต่งเดือนไหนคะ
เตรียมไปถึงไหนแล้ว
อะไรนะคะ
มองไว้ยังไงคะ
เดือนไหนคะ
แต่งกุม
เท่าที่เล่าได้
เท่าที่เราได้เนาะก็ตอนนี้ถ้าพูดถึงงานแต่งเลยนะไม่ใช่งานหมั้นนะงานแต่งอ่ะก็คือไม่มีแผนอะไรเลย
เดี๋ยว
อ่ะงั้นเอางานมั่นก่อนงั้นเอางานมั่นเอางานมั่นก่อน
งานมั่นก็ได้ค่ะ เอาข้ามทีละขั้น
งานมากอ่ะ
โอเคได้นะ
ให้มันมี มาลูกหน้าหน่อย
งานมั่นเนาะตอนนี้ก็เดือนมกราค่ะกำลังจะมั่นต้นเดือนมกราเป็นข่าวดีรับปีใหม่เลยแล้วก็อยากให้เป็นงานอบอุ่นง่ายๆในครอบครัวเนาะแล้วก็เลยไปจัดที่บ้านของคุณเฮาส์ที่แพร่ที่ต่างจังหวัดเพราะเรารู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยก็อ่ะไปหาผู้ใหญ่แล้วก็บรรยากาศดีอากาศเย็นแล้วก็เป็นพิธีเหนือน่ารักน่ารักง่ายๆไม่มีงานเช้าเพราะเช้าของเราคือ4 โมงเย็น
โน
ใช่เช้าของเราคือ4 โมงเย็นเราก็สวมแหวนง่ายๆแล้วก็จดทะเบียนสมรสแค่นั้นแล้วก็กินเลี้ยงเลย
ก็คือรอบนี้จะจดทะเบียนสมรสเลย
ใช่ ใช่ค่ะตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้นแต่ยังไม่ได้ถามเขานะ
อ่า
แล้วชุดต้องมาในธีมสาวเหนือไหมสาวเครือฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แน่นอนอยู่แล้วสาวเฟื่อฟ้าเราก็อยากแต่งนะเรารู้สึกว่าอยากเป็นกาสลองซองปีบเออเราอยากใส่ชุดเหนือเพราะเราก็เป็นสาวอีสานเนาะแต่เราก็รู้สึกว่าอะถ้าเป็นเมืองเหนือมันก็น่ารักแต่เจ้า
เออ เพราะเราต้องเป็นสะใภ้เหนือไง
ใช่เป็นสะใภ้เหนือก็เลยอยากใส่ชุดเมืองเหนือเลยจับเขาใส่ชุดเหนือด้วยเป็นไอเดียของเราเองแต่ตัวเขายังไงก็ได้ตามใจเรา
แล้ว อัตลักษณ์ความเป็นขอนแก่นเราล่ะคะยังไงอ่ะ
เราก็ยังเหมือนเดิมค่ะเราก็ยังเป็นอีสานเหมือนเดิมสาว
เออ
เราต้อง
ขอนแก่นเหมือนเดิม
แต่งขอนแก่นอีกไหมคะสักหนึ่งแมท
ขอนแก่นนี่ก็คือตอนนี้ก็ขนญาติจากขอนแก่นมาที่แพร่หมดเลยใช่เพราะเรา
เอามารวม
เอามารวมทีเดียวจบเพราะเรารู้สึกว่าแต่งหลายที่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวมีกทมเดี๋ยวมีแพร่เดี๋ยวมีขอนแก่นสามที่เลยเหรอเรา
เดี๋ยวขอนแก่น อ่ะเหนื่อย
แต่ว่า
ก็จะ on tour เกินไปใช่
แต่ส่วนใหญ่เขาจะแต่งบ้านผู้หญิงทำไมเราเลือกไปแต่งบ้านผู้ชาย
คือจริงๆแล้วอะหมาม้าของคุณเฮาอะเขาเป็นคนแบบชอบแบบการจัดแจงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแล้วก็ด้วยความที่ว่าบ้านคุณเฮาอะเขามีลูกชายสี่คนแต่ไม่มีใครแต่งที่แพร่เลยเราก็เลยเออไม่ใช่ไม่มีใครมั่นที่แพร่เลยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้ทางฝั่งคุณแม่เขาหน่อยว่าแบบให้คุณแม่เขาได้ fulfill ในใจเขาหน่อยใช
อวยยศ
present บ้างจะได้
่
present บ้าง
เราก็ต้องอยู่เป็นนิดนึง
อันนี้จะขึ้นเป็นสะใภ้คนโปรดเลยไหมคะ
โปรดทุกคนค่ะหมามารักทุกคนเท่ากันแต่เราก็ต้องแบบว่านิดนึงอยู่ให้เป็นนิด
อยู่เป็นเนาะ
เอา
นึง
เพื่อนฝูงก็ต้องจองตั๋วกันแหละ
ใช่ตอนนี้ก็ไล่จองเนี่ยวันนี้ก็เพิ่งคุยเรื่องจองห้องให้เพื่อนอยู่
โอ้
<laughs> เอาไปเอามาก็คือ15ห้องแล้วเยอะเหมือนกัน
สินสอดก็คือจุกๆเลยไหมคะ
อะไรนะคะ
สินสอดจุกๆไหม
สินสอด พ่อกับแม่เราเรียกค่าดูแล
สินสอด ไม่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 คือในสิ่งที่กวางคุยกับพ่อกับแม่กวางเนาะพ่อกับแม่กวางก็บอกว่าเอาจริงๆนะคืออันนี้เป็นคำพูดของพ่อแม่กวางจริงเนาะคือกวางอะดูแลพ่อกับแม่มาทั้งชีวิตและสิ่งที่เขาต้องการคือขอให้มีคนที่รักลูกแล้วก็พาลูกดูแลลูกไปจนแบบจนแก่จนเฒ่าอะไรเงี้ยขอให้ลูกมีความสุขสินสอดคือจะให้ไม่ให้ก็ได้เขาไม่ได้ซีเรียสอันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่พูดจริงใช่ใช
แต่เขาก็บอกแล้วไงว่าขอโทษที่พาลำบาก
่ เราก็ดูแลใช่
ขอโทษ
เราดูแลพ่อกับแม่ไงใช่ใช่
ก็จะชดเชยให้
อะไรนะคะ
เตรียมตัวเป็นสะใภ้เหนื่อยยังไงบ้าง
เดี๋ยวมวยผมรอเลยค่ะ
กับข้าวกับปลาต้องทำไหม
ใช่อุ๊ยทำอาหารเหนือไม่เป็นอ่ะอ๋อทำ
แม่สี
ไม่เป็นไรซื้อเอา
หุงได้ข้าวเหนียวอย่างเดียวหุงข้าวเหนียว
เออ
เก่งแล้ว
เป็นอย่างเดียว
เออ
อ๋อข้าวเหนียวหุงยากนะ
แล้วเขาชอบ แล้วเขาชอบกินอะไร
อะไรนะคะ
คุณเฮาเขาชอบกินอะไร
ทุกอย่างที่อร่อยค่ะ
หรือว่าทุกอย่างที่เราทำ
อะไรนะคะ
นึกว่าทุกอย่างที่เราทำ
ถ้าเราทำกินไม่ได้ค่ะต้องเขาทำ <laughs> ต้องเขาทำต้องเขาทำ
อ่ะ แต่ว่าวงการก็ยังทำเหมือนเดิมเนาะ
วงการก็ยังทำเหมือนเดิมรับงานเหมือนเดิมต่อให้แต่งงานไปแล้วเราก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะว่าคุณค่าของผู้หญิงคือการที่ดูแลตัวเองได้ต่อให้เราแต่งงานแล้วมีสามีก็แล้วก็ตามการที่เราหาเงินได้ก็คือเราเลี้ยงตัวเองได้อาจเลี้ยงสามีได้ในบางครั้งถึงแม้เขาจะเลี้ยงมากกว่า
เอเจนซี่
<laughs> แล้วก็เลี้ยงพ่อแม่ตัวเองได้อยู่อันนี้คือเป็นคุณค่าของกวางที่กวางแบบรู้สึกว่าต้องทำไว้
ปีหน้าจะมีสามีเป็นของตัวเองรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่
ความรู้สึก
ปีหน้าก็จะมีสามีเป็นของตัวเองนะแล้วนะคะฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยนะคะ
ทำไมอ่ะ
จริงๆพอแต่งเสร็จมันมองไกลไปจนมีลูกเลย
ใช่เบบี
คือจริงๆก็ plan ไว้นะแต่ว่าช่วงเนี้ยกวางรู้สึกว่าเป็นช่วงที่กวางกำลังทำงานแล้วมันขาขึ้นอะเออธุรกิจกวางกำลังปังมากเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหญ่เยอะแยะเต็มไปหมดก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าจะมีลูกก็ต้องใช้เงินใช่ไหมเพราะงั้นขอหาเงินก่อน
โอ้
เพราะเรารู้สึกว่าต่อให้เรามีลูกเราก็รู้สึกว่าเราต้องหาเงินช่วยเขาในการเลี้ยงลูกอะเราไม่อยากให้ภาระมันต้องไปตกที่ใครเพราะสุดท้ายมันก็ต้องเป็นเราด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วเขาก็โอเคใช่ไหม
เขาโอเคเขาโอเคเขา happy เขารู้สึกว่าเออเขาเห็นเราทำงานแล้วเขาก็ support สนับสนุนเหมือนอย่างมูสเนี่ยที่กวางทำเอเจนซี่เนี่ยจริงๆเขาไม่ต้องแบบมาพาบินไปเกาหลีพร้อมกวางอะไรก็ได้นะเขาคือ support ทุกอย่างมาแบบวางระบบหลังบ้านช่วยกวางนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยกวางรู้สึกว่าเออเขาเป็นผู้ชายที่ใช้ได้แล้วก็เราวางใจแล้วก็ให้เขาแบบเหมือนช่วย plan guide ชีวิตนำทางของเราได้จนแก่อะไรเงี้ย
ผู้รักสัญญกรรม
อะไรนะคะ
ผู้รักสัญญกรรม
เลิกศัลยกรรม
เขายังไม่ได้ทำนะ
ไม่
เพราะ
หมายถึงในเอเจนซี่
นี่ไม่ให้ทำนี่ไม่ให้ทำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวชะนีติดไม่ได้
หมายถึงในเอเจนซี่
เราก็ไม่ได้ทำใช่ไหม
อะไรนะคะ
เราก็ไม่ได้ทำ
เราก็ไม่ได้ทำหมอทำค่ะ
อ่ะถามถึงพี่สาวเราบ้าง
อะไรนะคะ
พี่ดิว
อ๋อพี่ดิวค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ตั้งแต่มีข่าวเนาะอย่างตัวเราเองเราก็ได้คุยกันน้อยมาก คุยกันน้อยมากขึ้นจริงๆก่อนหน้านั้นก็คุยกันน้อยมากอยู่แล้ว จริงๆไม่ว่าจะทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตนางเนาะเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาผ่านไปด้วยดี อะไรที่แก้ได้ก็พยายามแก้ให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าทุกคนสามารถผิดพลาดในชีวิตได้แม้แต่ตัวกวางเองก็ตาม เขาควรที่จะได้รับโอกาสในการที่จะต้องแก้ไขตัวเองให้ได้ แต่ตัวเขาก็ต้องแก้ไขด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ย
เขาหายจากเพื่อนๆไปเลย
บทเรียน
อะไรนะคะ
เขาหายจากเพื่อนๆไปเลย
อันเนี้ยกวางไม่รู้เลยอะว่าคนอื่นเขาได้คุยบ้างไหมแต่กับกวางกวางก็ส่งข้อความให้กำลังใจเขาว่าให้เขาแบบผ่านวิกฤตไปให้ได้นะอย่างเงี้ย
แต่ยังมีการติดต่อกันอยู่
ก็ยังมีเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้คุยบ่อยมากเหมือนเดิมเหมือนพอเราโตขึ้นอ่ะชีวิตการทำงานกับชีวิตการครอบครัวของแต่ละคนอ่ะมันไม่ได้เหมือนสมัยแต่ก่อนที่เฮ้ยเราจะตัวติดกันเพราะว่าเราไปปาร์ตี้ไปเที่ยว EDM กินเหล้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมันคือเป็น part ของการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตกับครอบครัวของแต่ละคนกวางก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันไม่แปลกที่ต่างคนต่างจะแยกย้ายไปเพื่อใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวที่เขามีเรื่องแล้ว
ใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะเราไม่ได้อยู่ในสมการนั้น
รอ
ใช่
เพราะว่าเราสมการเราก็เหนื่อยแล้ว
สมการเราก็เหนื่อยแล้วทุกวันนี้คือแบบว่าเอาแค่ยุ่งกับการจัดงานหมั้นเนี่ยค่ะใช
อุ้ย่พี่สาวอีกคนนึงเราก็โดนพายุ โหมอยู่นะ
พี่วุ้นเส้น
พี่วุ้น
อ๋อเอ็นดูนางเอ็นดูถ้าพูดถึงเรื่องพี่วุ้นคือกวางรู้สึกว่าคือตั้งแต่กวางเห็นกวางก็ส่งข้อความไปให้กำลังใจนางเลยคือเรารู้ว่าพี่วุ้นอ่ะเป็นคนไม่ได้ยุ่งกับใครและหวังดีกับทุกคน
โดนถูกโยงข่าว
คือเราอ่ะก็ค่อนข้างสนิทกันเนาะเราก็คุยกับพี่วุ้นบอกว่าเฮ้ย sis ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะทุกคนรู้พอข่าวออกอ่ะทุกคนรู้ว่าเรื่องเนี้ย sis ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอะไรเงี้ยกวางก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นมันเป็นเรื่องที่เขาไม่สมควรที่จะโดนเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราอ่านข่าวหรืออ่านสื่อเนาะเราก็อยากจะให้ทุกคนดูแล้วมีวิจารณญาณในการแบบอ่านนิดนึงเพราะว่าบางทีเราไม่ได้รู้จักเขาดีมากพอจะไปตัดสินใครมันไม่ถูกใช่
ช่วงนี้หลายคนโดนยืมบ่อย จริงๆเรามีเคล็ดลับการปฏิเสธการโดนยืมอะไร
ขอยืมกวางหน่อยได้ไหม
มีเคล็ดลับไหมจ๊ะ
วิธีเอาตัวรอดเวลาถูกขอยืมเงิน
อ๋อขอยืมกวางหน่อยได้ไหม
วงการกำลังอยู่ในช่วงของเป็นเจ้าหนี้ค่ะ
กวางก็จะบอกว่าไม่สะดวกค่ะ
เออ
ไม่สะดวกค่ะถ้าพูดถึงเรื่องเงินไปติดต่อธนาคารค่ะไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ใช่ ATM เธอไม่ต้องมากดที่ฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้คนในวงการมันเกิดอะไรขึ้นมันมีเรื่องเงินเงินทองทองเดี๋ยวยืมเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมาก
คือกวางอยากจะบอกว่าเรื่องการยืมเงินกันเนี่ยมันไม่ได้เกิดเพิ่งเกิดขึ้นในวงการบันเทิงนะมันเป็นเรื่องตั้งแต่แบบพระเจ้าเหาแล้ว <laughs> เออ
มันมีมาโดยตลอดเนาะ
มันมีมาตลอดแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรแชร์ลูกโซ่หรือว่าอะอะไรก็ตามเนาะกวางก็รู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีมาตลอดอยู่แล้วแต่แค่ว่า
มันยังไม่แดง
ไม่แค่ว่ามันไม่ได้แดงแต่ยุคนี้มันเป็นยุคของการที่ใครโซเชียลมีเดียใครเจออะไรทุกคนก็โพสต์ลงโซเชียลหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเรื่องมันก็มาปรากฏตรงนี้เนาะแต่จริงๆแล้วอะทุกเรื่องราวอะกวางก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกันไม่ว่าจะใครก็ตามที่อยู่ในสมการเนี้ยว่าให้เขาแก้ไขปัญหาให้ได้เพราะว่าปัญหาหนีอย่าหนีเลยหนีไม่ได้เรียกว่าแก้เนาะสิ่งที่เราคือแก้คือเราต้อง
โซเชียล
เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้เจ้าหนี้
อ่า
มันแค่นี้เลยใช้ไม่ได้เราจะต้องทำสัญญาว่าเราจะทำจ่ายเท่าไหร่ต่อเดือนอะไรก็ว่าไปแต่คุณก็ต้องจ่ายจริงๆด้วยนะเพราะว่าเจ้าหนี้เขาก็ไม่ได้หาเงินมาด้วยการเสกหรือการปลูกต้นเงินที่หลังบ้านเนาะเพราะว่าก็เคยเป็นเจ้าหนี้มาเองเหมือนกัน
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเพราะฉะนั้นนะคะคุณก็รู้ว่าเงินมันหายากตัวคุณก็ต้องจ่ายเจ้าหนี้ด้วยเหมือนกันเพราะเขาก็หาเงินมายากเหมือนกัน
แล้วเรามีแบบประสบการณ์ไหมเพื่อนรอบตัวหรือใครที่แบบว่าใช้ชีวิตลักชูแต่ว่าติดหนี้เช่าบ้านไม่จ่ายเลยเรามีประสบมีไหมเคยเจอคนแบบนี้
ถามอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อไงไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยชื่อ
มันก็มีแต่เราก็เราจริงๆแล้วอ่ะเอาตัวกับตัวกวางเลยแล้วกันกวางจะเล่าเรื่องของตัวกวางแล้วกันตัวกวางก็เคยมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนฉันมีฉันอยากมีบ้างอ่ะเอาง่ายๆแบบ กำไล Cartier อันละแบบล้านกว่าบาทเฮ้ยฉันก็อยากได้ฉันทำงานในวงการบันเทิงฉันเก็บเงินมาขนาดนี้ฉันก็อยากซื้อเหมือนกันแต่แบบ คือเรามันเป็นคนขี้งกอ่ะเราแบบเห็นเงินในบัญชีลดฮวบไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่จ่ายดีกว่าฉันดูเชยชมเป็นแบบ window shopping อะไรเงี้ยแบบส่องดูเขาก็พออะไรเงี้ยแต่บางคนเขาก็ไม่ได้คิดแบบกวางไงบางคนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยมีฉันก็ต้องมีคนนั้นมีฉันก็ต้องได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีคนหลายประเภทเนาะในสังคมแต่อย่างที่บอกไปว่าจะใช้เงินเราจะต้องมีสติในการใช้ประเมินตัวเองให้ถูกอย่าใช้เกินตัวเพราะว่าเงินมันไม่ได้หาง่ายอย่างที่บอกไม่อย่างนั้นทุกวันนี้ก็คงหยุดทำงานไปแล้วแต่ทุกวันนี้กวางก็ยังต้องทำงานอยู่เพราะว่าเงินมันหายากจริงๆค่ะหาเงินเลี้ยงลูกเดี๋ยวจะต้องมีลูกต้องแพลนหาเงินแบบก้อนใหญ่ไปให้ลูกก่อนใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
จะมองตรง